One World One Minute นาทีนี้ประธานาธิบดีเรเจป ไทยิป แอร์โดอันของตุรกีได้ให้สัมภาษณ์กับรายการโทรทัศน์ของรัสเซีย ซึ่งออกอากาศเมื่อวานนี้ว่าเขาต้องการรีเซ็ตความสัมพันธ์ระดับทวิภาคีกับรัสเซียในการหารือกันอย่างเป็นทางการ
8 aylık bu süre içerisinde
ระหว่างเขากับประธานาธิบดีวลาดิเมีย
gerçi birçok münasebetlerimiz
ร์ปูตินในวันนี้ที่นครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก
devam etti. Ancak bizim
หลังจากบาดหมางกันจากกรณีที่ตุรกียิงเครื่องบินรบของรัสเซียตกเมื่อปีที่แล้วการเดินทางครั้งนี้นับเป็นการ
Türkiye-Rusya ilişkilerinde biliyorsunuz ekonomik alanda 100 milyar dolarlık bir hedefimiz vardı.
เยือนต่างประเทศครั้งแรกของผู้นำตุรกีหลังการรัฐประหาร
Tabii bu aksamaya uğradı.
เมืองนางาซากิของญี่ปุ่นจัดงานรำลึก 71 ปีเหตุการณ์ที่กองทัพสหรัฐทิ้งระเบิดปรมาณูช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยมีนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะเป็นประธานในพิธี ขณะที่นายกเทศมนตรีของเมืองโทมิฮิสะทาอุเอะชื่นชมการเดินทางเยือนเมืองฮิโรชิมาของประธานาธิบดีบารักโอบามาเมื่อเดือนพฤษภาคมว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่โลกจะปราศจากอาวุธนิวเคลียร์ในอนาคต หยางหยางแม่แพนด้าในสวนสัตว์กรุงเวียนนาประเทศออสเตรียได้ให้กำเนิดลูกน้อยเป็นตัวที่ 4 เมื่อวันอาทิตย์กับพ่อหลงหุยโดยลูกแพนด้าน้อยที่ยังไม่มีชื่อตัวนี้มีลำตัวยาวเพียง 10 เซนติเมตรและหนักเพียง 1 ขีดเท่านั้นและหากมันมีชีวิตรอดเกิน 100 วันทางสวนสัตว์ก็จะตั้งชื่อให้กับมันต่อไป